ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่สายนะคะแม่สาย เลขมีที่มาเลขอาจารย์เพิ่นนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้แม่สายให้มาแล้วนะคะ มีทั้งเลขความฝันนะคะเลขความฝันของแม่สายนี่กับหางเดียวนะคะ เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นตายแล้วกลับมาตายใหม่กลับมาจัดงานศพใหม่นะคะอายุแม่เพิ่นเป็นโตใดนะคะเลขสูตรให้มาแล้วเป็นโตใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ นะคะมื้อนี้เป็นวัน ที่สามนะคะเป็นวันเสาร์นะคะมาตามแนวทางของแม่สายนะคะแนวทางของแม่สายงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็อยากให้นนทิยาตามให้เลขเพิ่นมีหลายโตพี่น้อง แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข่าหนึ่งซี่เข่าโตกลับข้างล่างเข่าซี่หกตรงๆนะคะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาตามแม่สายด่วนด่วนตามแม่สายด่วนด่วนนนทิยาก็ บ่อยากมาบันไดนะคะบ่มีคนฝากน้ำใจมาให้เพิ่นนะคะนะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่สายนะคะอยากซอยค่าน้ำค่าไฟกับแม่สายก็โทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะนะคะเลขเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามหกตรงๆนะคะเข้าตั้งแต่บนนะคะล่างบ่เข้าสำหรับงวดล่าสุดงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ นะคะ ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟแม่แล้วก็โทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะ ถามแม่สายก่อนแม่ โชคดีบ่
บ่แม่บ่ได้ซื้อ
อ๋อแม่บ่ได้ซื้อแม่ไปเอาแนวทางมาให้ซื้อๆแม่บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
อืมเข่าคักแต่แม่เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ข้างข้างล่างเข่าตรงๆนะคะข้างบนเข่าโตกลับเนาะแม่เนาะ อืมอันมื้อนี้เป็นหยังคนขึ้นหน่อยแท้
ฝนตกเด้มื้อนี้
วัน อืมวันวันตกมืดมือพี่น้องนนทิยาจน
มือ
บ่ายเราเพิ่งจะได้ออกจากบ้านนะคะไปบ่ได้ฝนตกนะคะ แม่สายกันมื้อนี้บ่ได้ขายเฮ็ดเพิ่นขายหนังต้มขายกุ้งจ้อมปลาจ้อมนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใด เอ่อผ่านมาทางตลาด กลางดงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซอยอุดหนุนแม่สายเด้อค่ะนะคะเพิ่นก็ขายของอยู่ตรงนี้นะคะช่วงนี้ขายบ่ค่อยดีคนก็บ่ค่อยมาเพราะว่าฝนมันตกนะคะ นะคะสำหรับแนวทางของแม่เพิ่นก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ แม่ งวดนี้ได้มาไป
ได้มาแล้วคุณ
บ่คะ ได้มาแล้ว คือได้ยินข่าวว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนี่เวลานั้นออกมามันจะหลายโตก็เก้าบ่แม่
คันเลขเบิ้ลนี่มันสิน้อยโต คันเลขเบิ้ลมันสิน้อยโตคันบ่เบิ้ลมันหลายคู่
บ่ค่ะอ๋อ
อืมคันเบิ้ลมันสิน้อยคู่
แล้วงวดนี้หลายคู่ขึ้นหน่อยคู่
หลายคู่
อ๋องวดนี้มาหลายคู่แม่ แม่ละว่างวดนี้มาหลายคู่งวดที่ผ่านมาก็หลายคู่อยู่แต่ว่าเขาบนเขาล่างนะคะ อ้าวเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำแน่คือให้ตะหนูตามตามแต่ เอฟ ซี นี่มีค่ากับเขาวให้แม่สายบ่เนาะ เอฟ ซี ทางช่องเฮามีคนโชคดีนำแม่บ่เนาะนะแม่เราจะได้มีกำลังใจหาแนวทางมาให้นะคะนี่เป็นลายมือแม่สายนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เพิ่นว่ามันมีหลายโตนะคะงวดนี้หลายโต
หลายจอมกุ้งละ สมปะน้อยก็มีจอมกุ้งมีแซ่บ
สี่ศูนย์ สี่แปดสี่ห้าสี่เจ็ด
พอก็ได้ ร้อยเดียว อันนี้มั้ง
สี่เก้า สี่หก สี่สองนะคะ หลักศูนย์จะมีศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สองนะคะ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดหก แปดสองนะคะ ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหก
ออกรอบสองใช่ไหม
ห้าสองเจ็ดเก้า
ออกรอบสอง
เจ็ดหก เจ็ดสองนะคะ
มันแก่มาแล้วอันนี้มันอ่อนดี
เก้าหกเก้าสอง หกสองนะคะนะคะหลายโตจักน้อย แม่ มันมาหลายโตจักน้อยมันเน้นโตใด
นี่มักศูนย์สอง
อ๋อแม่เรามักศูนย์สองนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่สมุดเป็นลายมือนนทิยาให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นศูนย์สองมักศูนย์สองนะคะ
แม่ค้าเจ้าเอ็นแก้วได้แม่เด้อ
นะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนแม่เด้อค่ะนะคะ แม่สายก็ขายอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ขาย
หนังต้มมะลาจำเปเด้อหาสิบบาท
กุ้งจอมปลาจอมขายหนังต้มนะคะ
อาจารย์มาเมาแล้วยายแถมให้ละ บอจะหาสิบบาทเนาะ มาลามาเอามายายแถมให้มาเอา
คำแล้วทั้งแจกทั้งแถมเด้อพี่น้อง
มาลายายแถมให้พร้อม เอาเดี๋ยวสมปะหน่อย
นะคะ อันนี้ลายมือนนทิยานะคะ
สมปะหน่อยหาสิบบาทสองถุงเก้าสิบยายลดให้ก็ได้
อ่าแม่สายนะคะแม่สายงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด
ลดให้ได้ลดให้
นะคะ
อันนี้
เพิ่นให้
ปลาอันนี้เป็นจอมกุ้ง
หลักสี่จะมี สี่ศูนย์ สี่แปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก สี่สอง นะคะ
เจ้าเคยกินก็เจ้ามาเอาแล้ว
หลักศูนย์จะมีศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สอง เน้น ศูนย์สอง
กำลังขึ้น
นะคะ
นี่เศร้าพอดี
หลักแปดก็จะมี แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดหก แปดสอง
แม่
นะคะ หลักห้ามี ห้าเจ็ด ห้าเก้า
แต่
ห้าหก ห้าสอง อ่ะ เปิดไฟแปด เปิดแปดให้แล้วนะคะ หลักเจ็ดมี เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสอง หลักเก้าก็จะมี เก้าหกกับเก้าสอง
แปดร้อยนี่ก็ได้
หลักหกมีหางเดียวคือหกสองนะคะ
ร้อย โอนให้โอนจักร้อยนี่นะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
นี่ล่ะ
เอฟ ซี ให้ตามด่วนด่วนนนทิยาก็มาตามให้แล้วนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะนะคะ ถ้าผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟซอยกับเขาแม่สายก็โทรมาคอมเมนต์มาได้ค่ะ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์นะคะ นะคะ เอาเปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่างนะคะงวดที่ผ่านมานี่น้อยโตนะคะงวดนี้หลายโตจักน้อยนะคะงวดสามหกกับว่าหลายโตนะคะ
เออแม่ไปหาแม่
เข่าสามหกตรงๆนะคะอ่างวดนี้เป็นแบบนี้นะคะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเอาเปรียบเทียบนะคะ
ต้องไหนจะเข้าขายของจะไปใส่
นะคะ แม่แล้วบอกว่าเน้นศูนย์สองมักศูนย์สองนะคะ
ใครยัง มันแม่ค้าเจ้าเอ็นแก้วได้แม่เด้อหาสิบบาทแม่แถมให้พ่อ เอาแม่ไม่แถมให้นี่ส่งปลาน้อยปลาจอม เอาแม่มาเอาแถมให้พ่อ
อันนี้เอาให้ได้นะคะ
อ่าเอาขอบคุณหลายๆ
ไปไปซื้อแลกเงินเพิ่น <laughs> ให้อาให้อาดนโลนึงให้แม่น่ะโลนึงให้คนละโลฝันบ่ฝันต้องงวดบ่ฝันเห็นยายบ่
เพื่อนเนี่ยฝันเห็นไปงานศพ
ไปงานศพไผ
งานศพแม่
ฮะ
ไปงานศพแม่ แม่แม่เราตายนั่น
แม่ แม่ตายแล้วกลับมาตายอีกบ่
แม่นตัวไปงานศพเรา
ตอนแม่แม่ของแม่สายตายอายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุเราแปดสิบสาม
อายุแปดสิบสามปี ตายแล้วกลับมาจัดงานศพไหม
แม่นงานศพ
เอา หนูขออนุญาตเขียนลงในเด้อแปดสามเนาะ
แปดสามแต่ว่าเพิ่งมีแปดสามดิเพิ่งมีแปดสาม
ฮะ ในหนีบ่มีแปดสามแต่ว่าเลขฝันมันเป็นแปดสาม
บ่ บ่จะฝันมาไม่จะฝันมาเราตายไปงานศพเก็บของใส่กระโหลงกระโหลงถิ่มถิ่มใส่ถิ่มใส่
ความเป็นจริงแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ในฝันกลับมาตายไหมจัดงานศพอยู่บ้านเลขที่ใดแม่
อืมรู้จักว่าบ้านเลขที่ใด
คือมันไปเมมเลย
ไปวัด
เอาไปวัดไปวัดไปเมมเลยเอาเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนให้นะคะฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าเลย
ยางอ้อมวัด อืมเป็นเรื่อง แกล้งพะโล้เลยฝันเห็น
แม่สายฝันฝันว่าแม่ของแม่สายความเป็นจริงแม่ตายแล้วตายหลายเดือนแล้วนะคะตายแล้วกลับมาตายไม่ตอนที่ตายอายุแปดสิบสามปีนะคะ แต่ว่าใน
ตอนเราตายนั่นเรียกออกเรียกออกแปดเก้าดิ
บ่ค่ะ
อืมเรียกแปดเก้า
แต่ว่าในในสูตรบ่มีแปดสามเนาะ
มีแต่แปดเก้า เมื่อเมื่อเมื่อเราตายเรียกออกแปดเก้า
อืม อืมเมื่อที่เราตายอายุอ่าเลขออกแปดเก้า
อืมอายุเราแปดสามแต่ว่ามันเรียกออกแปดเก้าเมื่อเราตาย
อ๋ออายุ
จะออกแปดเก้าป่ะ
แปดสามอายุแปดสามปี
บอกลืมบอกอยู่
อายุแม่ แม่ตายแล้วอ้าวพี่น้องแม่สายแม่สายฝันว่าแม่ตายแล้วกลับมาตายไหมกลับมาจัดงานใหม่นะคะยางอ้อมเมนนะคะงานศพเพิ่นนะคะอายุแม่เพิ่นตอนที่ตายอายุแปดสิบสามปีนะคะนะคะแต่ว่าแม่สายบอกว่าตอนแม่เพิ่นตายเลขออกแปดเก้านะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
จะออกแปดเก้า
อยู่ในสูตรบ่มีแปดสามเนาะแม่
แม่นเลขก็ออกแปดเก้าพูดว่าแปดเก้า
เออมีแต่แปดเก้าเนาะ
แปดเก้ามีอยู่ดิ
อืมมีแต่แปดเก้าตอนแม่เพิ่นตายอะเลขออกแปดเก้าเด้อพี่น้อง อืมแปลกเนาะ เพิ่นตายได้หลายเดือนแล้วบ่แม่นบ่แม่
ได้ก็สงกรานต์วันที่หก
อืมตายแต่สงกรานต์พุ่น
ที่หกเมษา ขอจานละร้อยได้แม่เด้อ ตอนหนังออกรอบสองอ่อนอ่อน จานละร้อยสองจานร้อยแปดสิบ
ก็บ่แน่เด้เนาะเพื่อเพิ่นมาให้โชคเนาะแม่เนาะ
เนาะ ฟันคักฟันแนวฟันฟันแกงดิ
อืม อืม
ห้องเอิ้นเราว่าสัน
แม่ บ่ค่ะ
ห้องเอิ้นเราว่าสัน แม่แม่แม่อยู่แต่ไม่เห็นตัวเราดิ
อืม บ่เห็นโตเห็นแต่โลงแม่นบ่แม่
บ่ เจ้ากระลงเก็บเจ้าเก็บของเก็บเครื่องเก็บแข้งใส่กระลงใส่กระลง
อ
ใส่กระลงเจ้าไปเห็นืคน
มฝันดีเนาะ
มาฟันอยู่ แจ้งกระโหลเลยแม่
จ้าจ้า ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวฝันจนแจ้งฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่
ฝันเมื่อคืนนี่
อืมอืมอืม สรุปเด้อพี่น้องแม่สายฝันเมื่อคืนฝันว่าแม่ตายแล้วกลับมาตายใหม่มาจัดงานศพใหม่นะคะอายุนะคะอายุแปดสิบสามปีนะคะ นะคะ อายุแปดสิบสามปีแต่สำหรับเลขสูตรของเพิ่นที่
สามปีแต่ว่าตอนนั้นเลขออกแปดหา เอาเลขออกแปดแปดเก้า
ตอนที่เพิ่นตายอายุเลขออกตอนที่เพิ่นตายเลขออกแปดเก้านะคะ นะคะแต่ว่าเพิ่นตายอายุแปดสิบสามปีนะคะตายตอนสงกรานต์นะคะเดือนเมษายนนะคะ แต่ว่าแนวทางของแม่สายนี่เป็นเลขของอาจารย์เพิ่นเลขสูตรนะคะ หลักสี่ก็จะมีหลายตัวจักน้อยนะคะหลักศูนย์ก็มีตามนี้นะคะ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก สี่สอง
หนังสมราจารย์เปเดอร์
ศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หกศูนย์สอง
มาละ
เน้นศูนย์สองนะคะ
มีจอมป่าจอมละนี่
แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดหก แปดสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหก ห้าสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสอง เก้าหก เก้าสอง หกสอง สำหรับเลขความฝันฝันว่าแม่ตายแล้วกลับมาตายไม่อายุแปดสิบสามปีนะคะฝันเมื่อคืนนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ้าวขอบคุณแม่สายหลายๆเด้อค่ะที่หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะค่ะผู้ใดอยากร่วมทำบุญอยากซอยค่าน้ำค่าไฟแม่สายก็โทรมาเด้อค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะแล้วนนทิยาก็ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะถ้า เอฟ ซี มา โอนมานนทิยาก็จะมามอบท้ายเป็นคลิปให้เห็นนะคะ นะคะก็ขอจบคลิปของแม่สายไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ